วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศูนย์ศิลปาชีพบางไทร สถานศึกษาตามรอยพระยุคลบาท ประวัติวิทยาลัย ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สร้างขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยพระองค์ทรงมีพระราชประสงค์เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ยากไร้ให้มีรายได้เพิ่มขึ้น นอกเหนือจากรายได้ทางการเกษตร และศูนย์รวมศิลปหัตถกรรมจากทุกภาคไว้เป็นมรดกสืบไป เมื่อปีพุทธศักราช 2533 ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการปรับปรุงหลักสูตรการเรียนการสอนศิลปาชีพ ภาคเกษตรกรรม และคณะกรรมการได้มอบหมายให้กรมอาชีวะร่วมกับสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมดำเนินการฝึกอบรมลูกหลานเกษตรกร ซึ่งมาจากภูมิลำเนาต่างๆ ในเขตปฏิรูปที่ดินมาเข้ารับการอบรมวิชาชีพเกษตรกรรม นอกจากนี้ยังพัฒนาหมู่บ้านเกษตรกรรมในศูนย์ศิลปาชีพบางไทรให้คงสภาพความเป็นแปลงเกษตรผสมผสานให้ดียิ่งขึ้น ภายใต้ชื่อ แผนกเกษตรกรรมศูนย์ศิลปาชีพบางไทร พุทธศักราช 2535 กรมอาชีวศึกษาได้รับการอนุมัติประกาศจัดตั้ง ศูนย์ฝึกอบรมด้านอาชีพเกษตรกรรม สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ในนาม ศูนย์ปฏิบัติการวิชาชีพเกษตรกรรมบางไทร เพื่อผลิตและพัฒนาเยาวชน โดยให้เข้าเรียนหลักสูตรอาชีวศึกษาเพื่อการพัฒนาชนบท อสกช เมื่อจบหลักสูตรแล้วได้รับวุฒิการศึกษาระดับหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช สาขาเกษตรกรรม พุทธศักราช 2539 ได้รับการยกฐานะเป็นวิทยาลัย และได้เปลี่ยนชื่อเป็นวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบางไทร และต่อมาปีพุทธศักราช 2541 เปลี่ยนเป็นวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศูนย์ศิลปาชีพบางไทร จนถึงปัจจุบัน พุทธศักราช 2549 ได้รับรางวัลสถานศึกษาพระราชทาน ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ปีพุทธศักราช 2557 ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นสถานศึกษาในโครงการสถานศึกษาตามรอยพระยุคลบาท และปีพุทธศักราช 2563 ได้รับรางวัลสถานศึกษาพระราชทาน ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา รูปแบบการจัดการเรียนการสอน วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศูนย์ศิลปาชีพบางไทร จัดการเรียนการสอนหลักสูตร ประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ประกอบด้วย 1. ประเภทวิชาเกษตรกรรม สาขางานการผลิตพืช สาขางานช่างเกษตร สาขางานอุตสาหกรรมเกษตร ระบบทวิภาคี และสาขางานธุรกิจเกษตร หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส จัดการเรียนการสอน 2 ประเภทวิชาดังนี้ 1. ประเภทวิชาเกษตรกรรม สาขางานพืชสวน ระบบทวิภาคี สาขางานเทคโนโลยีภูมิทัศน์ ระบบทวิภาคี สาขางานอุตสาหกรรมเกษตร ระบบทวิภาคี และสาขางานเทคโนโลยีการจัดการธุรกิจเกษตร 2. ประเภทวิชาประมง สาขางานเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ สวัสดิการที่ได้รับขณะศึกษา มีโครงการเรียนฟรี 15 ปี เรียนฟรีมีงานทำ มีที่พักฟรีสำหรับผู้เรียนทุกสาขาวิชาและทุกชั้นปี มีอาหารฟรีสำหรับนักเรียน ปวช ประเภทวิชาเกษตรกรรม มีเรียนวิชานักศึกษาวิชาทหาร รด.และมีรถรับส่งตลอดหลักสูตร มีโครงการหารายได้ระหว่างเรียน มีกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา กยศ.มีทุนการศึกษาสำหรับผู้เรียนที่มีผลการเรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ มีบริการ Wi-Fi ฟรีสำหรับผู้เรียนทุกชั้นปีตลอด 24 ชั่วโมง ผลงานเชิงประจักษ์ของสถานศึกษา รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง โครงการอาชีวะสร้างชาติ วิถีพอเพียงตามพ่อสอน ระดับชาติ นำเสนอผลงานวิชาการหน้าพระที่นั่ง งานประชุมวิชาการระดับชาติ องค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อกท. ครั้งที่ 38 ณ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุทัยธานี เรื่องการพัฒนารูปแบบการเลี้ยงหอยขมเชิงเกษตรอินทรีย์ สู่เกษตรกรอย่างยั่งยืน โครงการอาชีวะสร้างชาติ วิถีเพียงพอตามพ่อสอน จัดนิทรรศการทางการเกษตรระดับชาติ ปีพุทธศักราช 2561 เรื่องนวัตกรรมไทยไข่เค็มเปลือกทุเรียน ตัวแทน 13 ทีมสุดท้ายระดับภาคกลาง เพื่อเข้าร่วมแข่งขัน สตาร์ทอัพไทยแลนด์ 2018 ระดับชาติ ผลงาน ไข่น้ำแผ่นสำเร็จรูป ตัวแทน 20 ทีมสุดท้าย ระดับภาคกลาง ที่เข้าร่วมแข่งขัน Startup Thailand 2019 ระดับชาติ ผลงานอาหารสัตว์น้ำสำเร็จรูป โกโรโบซาเข้าร่วมประชุมแผนธุรกิจ น้ำพริกมะขามสำเร็จรูป 2 in 1 ของงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศูนย์ศิลปาชีพบางไทรได้รับรางวัล ได้รับผลการประเมินศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ระดับภาคในลำดับที่ 3 ระดับ 4 ดาว และได้ไปต่อในการประเมินศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาระดับชาติ ประจำปีการศึกษา 2565 วันที่ 25 เมษายน พ.ศ. 2564 ออกอากาศรายการ K-Farm ตอน Modern College